สบายดีเจ้า บักโม่บักแตงพาเที่ยวประเทศอื่นอีกแล้วเจ้าเนาะ ตรงภูเขาเนี่ยเป็นเมืองเนาะ แล้วก็อ้อมข้างน้ำทะเลเนี่ยจะมีต้นไม้อ้อมรอบข้างระหว่างกลางก็จะเป็นทะเลน้ำเขียวขจีงามหลายเนาะ แต่ละประเทศก็บ่คือกัน แต่ว่าบอกเลยเลยว่างามไปคนละแบบภูเขาอ้อมรอบข้างเนาะ แล้วก็ฝั่งนั้นก็เป็นภูเขาฝั่งนี้ก็เป็นเมือง ระหว่างกลางเป็นทะเล ถ้าไผอยากไปเที่ยวขี่เรือไปก็ได้เนาะ เที่ยวตามน้ำคลองน้ำทะเลแบบนี้ได้เลย ก็คือหม้องนี้บ่ต้องไปไกลเลยเนาะ มีครบเนาะ ทะโลกทะเลภูเขาเนาะ โรงแรมเนาะ ที่ซอปปอกซอปปิ้ง น้ำเขียวขจีเนาะ งามหลายเนาะ เบิ่ง โอ้ย ข้อยเห็นแล้วข้อยก็ยังสดชื่นแจ่มใสเนาะ อยากไปไสก็ได้เนาะ อยากขึ้นเรือขึ้นรถ จะไปในเมือง จะไปช้อปปิ้งเนาะ จะไปหม้องใดได้เบิด มีครบทุกอย่างเลย สะดวกสบายเนาะ จะย่างออกกำลังกายชมวิว หรือจะขึ้นเรือไปชมวิวเนาะ จะนั่งพักอยู่ร่มไม้ เอ็ดแบบว่าปิกนิกมานั่งกินแบบซี้กับครอบครัวก็ได้เนาะ สบายเลยเนาะ ประเทศนี้มีครบทุกอย่าง อยู่ไกลทุกอย่างเลยเนาะ ผู้คนก็หลายเนาะ แดดดีพร้อมเขียวงามเขียวขจีหลายเนาะ ที่พักก็หลายโรงแรม แลงค่ำลงหลานชายก็ออกมาปั่นจักรยานเนาะ เพราะแถบนี้ก็มีที่จอดรถกว้างขวาง แต่ว่าบ่ค่อยมีรถปานใดดีกว่าเราออกไปอะข้างนอกไปซี้นะ ถนนใหญ่ซี้เนาะ หัดปั่นอยู่นี่แหละ ปั่นเป็นอยู่ดอก แต่ว่าเราอยากแค่ปั่นเล่นซื่อๆไปซี้เนาะ มันยังบ่ทันละอ่าดึกปานใดไปซี้เนาะ ก็เพิ่งอั่นหัวค่ำเองไปซี้นะ หลานชายคนนี้ติดข้อยขนาดได้ตอนยังน้อยนะ เวลามาหาข้อยหรือว่าข้อยไปหาเพิ่นก็จะมานั่งอยู่ไกลๆให้เฮาอั่นคุยกับเฮาถามนู่นถามนี่เฮาเนาะ อันติดลูกสาวข้อยขนาดก่อนหลานสาวนี้หน้าตาดีหล่อพร้อมกลับมาชมธรรมชาติอีกเจ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นกลางวันเนาะ ฝั่งนั้นก็เป็นภูเขาเนาะ หม้องที่ถ่ายรูปลงไปนี่ก็เป็นภูเขาเนาะ สังเกตได้นะเวลาถ่ายรูปลงไปมันก็จะเป็นคอยลงไปแบบซั้นเนาะ เขียวขจีงามขอบใจเจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปจ้าพาเที่ยวประเทศอื่นอีกแล้วเจ้า ประเทศนี้งามหลายเจ้า หน้าฮ้อนเนาะของเขาเนาะ ต้นไม้อิหยังก็เขียวขจีงามหลาย ธรรมชาติสวยงามมาก เมืองบ่ใหญ่แต่ว่ามีต้นไม้หลาย ก็คือเอาง่ายค่ะ ตื่นเช้ามาเนี่ยออกไปทำงานนี่ก็เห็นต้นไม้เขียวขจีแบบซี้มีความสุขเบิกบาน แล้วก็มีแรงสู้งานต่อเนาะ และยังบ่พอภูเขาอ้อมเลยแถบนี้เนาะ ภูเขาเขาก็บ่ได้ไกลจากเรือนจากซานเนาะ บ้านเมืองเขาก็แตกต่างจากประเทศอังกฤษหลายเนาะ บ้านเมืองเขาแต่ละหลังเรือนซานเขาแต่ละหลังก็บ่ได้คือประเทศอังกฤษเลยเนาะ ก็คือแต่ละประเทศก็แตกต่างกันเนาะ เห็นแต่ละประเทศกับบ้านเมืองเขาก็บ่คือกัน สิ่งที่เหมือนก็คือธรรมชาติเท่านั้นเนาะ ก็คืออยู่ไสก็มีธรรมชาติ แต่ว่าแถบเนี้ยคือมีแต่ภูเขาหลายกว่าเนาะ เรือนซานก็บ่ค่อยได้หลังอ่าสองชั้นปานใดเนาะแถบนี้เนาะ ก็คือแบบมันเป็นร้านอาหารไปซี้เนาะ หรือว่าเป็นที่จอดรถอิหยังก็ว่ากันไปเนาะ แถแหล่งนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกอีกแหล่งหนึ่งเนาะ ก็เป็นเมืองน้อยๆแหละเนาะ แต่ข้อยมักที่สุดคือภูเขาอ้อมเลย แล้วก็ทะเลก็ไกลเนาะ จะช้อปปิ้งก็ได้ หรือว่า จะไปขี่เรือเลาะทะเลก็ได้ โอ้ย งามหลาย มักหลายที่เมืองที่มีภูเขานี่ค่อยมักเลย แต่ว่าเสียอย่างเดียว ลมแห้งเนาะ ลมมานี่แห้งหลาย ตัดมาเมืองประเทศอังกฤษที่ค่อยอยู่ต้นไม้บ่มีใบเนาะ แต่ว่าหญ้าเขียวขจีขอบใจทุกกำลังใจที่มอบให้ค่อย
ขอ
เจอกันใหม่คลิปต่อไปเด้อเจ้า ขอบใจ
สบายดีเจ้าบักโม่บักแตงก็ย่างออกกำลังกายทุกมื้ออยู่แล้วเนาะทางนี้คือข้อยย่างประจำอยู่แล้วข้อยก็เลยเห็นฝรั่งสองคนนี้ปีนเข้าหน้าต่างข้อยก็เลยเอิ้นถามไปว่าเจ้าเฮ็ดหยังคือเข้าทางหน้าต่าง
ฝรั่งเลยตอบข้อยว่าลืมกุญแจไว้ในเรือนเนาะ เพราะเวลาปิดประตูละประตูจะล็อกอัตโนมัติเลย แล้วลืมเอากุญแจออกมา ก็เลยต้องเข้าทางหน้าต่างดี แต่ว่าเปิดหน้าต่างไว้ดำน้อยว่าซั่นก็เลยเข้าทางหน้าต่างนี่แหละ แล้วผู้หญิงเสื้อดำแล้วว่าว่าเออเดี๋ยวค่อยสิปีนขึ้นนี่แหละเจ้ายกขาค่อยขึ้นเด้อทางหน้าต่างนี่แหละ แล้วค่อยก็สิเอาหัวทางลงไปข้างล่างค่อยก็ยืนหัวอยู่ได้เด้อเจ้าเอ้ยค่อยก็บัดพอเข้าไปแล้ว <laughs> ขาซีก็ได้อยู่นำสุดว่าเป็นสุดโกอกเถอะเจ้าเอ้ยพอเข้าไปแล้วค่อยก็อดหัวได้ค่อยก็หัวจนสิตายเจ็บท้อง คนเสื้อขาวอยู่ข้างนอกก็หัวซะเต็มที่เราก็ได้ค่อยก็ยืนหัวจนเจ็บท้องค่อยก็ได้ก่อนเราสิลงไปได้เราก็ <laughs> เพื่อความพยายามเต็มที่เลยพากันยืนหัวแล้วก็พากันอดหัวเข้าไปเสียงดังตุ๊บเลยข้างในพวกข้างนอกค่อยยังได้ยินค่อยอดหัวได้เนาะเราก็เลยโชว์ของดีให้ทุกคนเบิ่ง
คนทั้งเทิงพักกวนคนนอนอยู่ทางลุ่มเนาะพัดเอ็ดโยกคนทางลุ่มที่บ่ได้นอนว่าสินะบ่ให้หยุดก็บ่หยุดแล้วบีบครีมทาผิวสินะ <laughs> โอ้ยค่อยกดหัวบ่ได้ค่อยก็ได้ ทางลุ่มก็ทนบ่ไหวโมโหแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป